สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่องลุงนายนำโชคทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ท่านที่ เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องลุงนายนำโชคนะครับ วันนี้ลุงนายนำโชคนะครับมีแนวทางนะครับ สามชุด ตรงแล้วก็เลขวิ่งหนึ่งตัวนะครับ จะมานำเสนอต่อนะครับเพราะว่า งวดที่แล้วนะครับ ก็ได้ไป ที่หนึ่งนะครับก็หลุดไปนะครับแต่เลข ตัวนี้ก็ยัง มาอยู่นะครับหลักแปดยังมาอยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ หลังจาก ต่อจากคลิปนี้นะครับต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับ อนันตโชคนะครับอนันตโชครอก่อนนะครับ เรียงเบอร์อนันตโชคนะครับ ชน ตัวเดียวมานะครับงวดที่ ผ่านมาชนที่แปดนะครับออกที่ สี่แปดล่างนะครับวิ่งบนล่างนะครับ เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับรอก่อนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา ตามต่อนะครับกับ ชุด สามตัวนะครับชุดเอ่อ อ่านะละเดี๋ยวนะครับ ปากกาไปไหนแล้วล่ะอ๋อ นั่งอยู่คนเดียวนะครับ โอเค เลขที่ออกนะครับเลขที่ออกหนึ่งกุมภาก็ออกไปที่ หกนะครับหก เก้า หก สองนะครับหกสองเก้า สี่ แปดนะครับ ส่วนเลข นี้ก็มาที่ แปดนะครับเข้าที่แปดแต่ว่าเลข วิ่งไม่เข้านะครับเลขวิ่ง เลขวิ่ง เลขวิ่งหนึ่งนะครับวิ่งหนึ่ง ผิดนะครับ เราจะมาตามกันต่อนะครับ หก สองเก้านะครับ สี่แปด คูณสามนะครับสาม สามสองเป็นหกนะครับ คูณ สามนะครับ หกสามสามหกสิบแปดนะครับ ก็คือ เจ็ดแปดเก้านะครับ ลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งก็วิ่งไปที่นะครับ วิ่งไปที่เออไม่ <laughs> วิ่งที่หกนะครับวิ่งที่หกสี่มาจากไหนเนี่ย <laughs> นะครับ วิ่งไปที่เลขหกนะครับ จับคู่นะครับก็คือ เจ็ดหกนะครับ แปดหกนะครับ เก้าหกนะครับ กับตัวด้วยนะครับ สิบหกกพ หกเก้านะครับ นะครับอืม ก็ ทีนี้เลยนะครับตัวใหญ่สิบหก สิบหกกพ หกเก้านะครับ วิ่งนะครับ หกนะครับ บน ล่างนะครับจับชุดนะครับ จับชุด เจ็ดหกนะครับ แปดหกนะครับ เก้าหกนะครับกลับตัวด้วยนะครับ บนล่างนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ แต่ที่ชอบนะครับที่ชอบคือตัวนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ขอ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ขอให้ทุกท่าน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ส่วนอนันตโชคนะครับอนันตโชครอก่อนนะครับ วิ่งแปดตัวเดียวงวดที่แล้วนะครับ เข้า แปดสี่นะครับรอก่อนนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับคลิปนี้ลุงนายนำโชคก็ขอสวัสดีครับ